โอ้ย
ต้องขี่แบบนี้เหรอ
ไอ้เหี้ยหมดแล้วรถกู
เดี๋ยว
ก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ทำอะไรของพี่เนี่ย
จะไปไล่ไหมเหรอก็ใช่ไง
แล้ว
ทำอะไร
ช่วยยกก่อน
เฮีย
ขี่มอ
กูจะ
อะไรของเขา
ไซค์เล่น
ไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่น
วิบากเนี่ยนะ
แล้ว
ใช่
ไง
แถวนี้ไม่มีขี่เหรอจะไปขี่อะไรนู่น
จะไปเขาฟ้าแฝบนี่ว่าจะไปไล่ไหมเหรอ
ใช่
ก็เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วย
เอาไปยังไง
ใส่รถ
ไปยังไง
เนี่ย
มันจะใส่ไปได้ไง
เจ้าหูเวฟ
คันไหนวิบากจิ๋วผมอะ
ไม่ใช่เวฟ
เวฟมันจะไปได้ยังไง
เวฟแข่งกันตัวนี้เดียวมันจะไปไม่ได้
ไม่ได้
ร้อยเอาบาทเดียวอะขึ้นไม่ได้หรอก
เอาบาทเดียวใช่ไหม
เอาบาทเดียวเลย
เอองั้นกูเอา100
ได้ให้เลยเนี่ยถ้าขึ้นได้ให้100เลย
คิดว่าขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ได้
ร้อยเอาบาทเดียว
จะใส่ยังไง
เฮ้ย ตอนนี้มึงมาทำยังไงให้มันยกขึ้นกันดีกว่า
ก็ยกขึ้นไปเลย
ก็ยกขึ้นไปเลย
มันจะไปยังไงวะ
เยี่ยจริง
ร้อยเอาบาทเดียว
ไปได้
เขาต้องให้เราบาทนึงอะ
อาจจะได้ว่ะ
โอ้โหเวฟคันกระต่ายเดียวทำไมจะไม่ได้
บาทเดียวเอาบาทเดียวเลย
กูเอา100
ถ้าล้อเอาล้อหน้าออกไปได้
เฮ้ยเริ่มมีคนฉลาดเลยไม่ได้
จะไปเอาออกทำไมอ่ะ
คนบ้าเลย
เอาก็เสียร้อยไงดิ
ไปได้คันนี้เมียมันทุกวิบากทำไมจะไปไม่ได้
ไปทำไมเนี่ยหนูถามจริง
เอา ไปขี่เล่น
ต้องเนียนแค่ไหนทุกคนถึงจะต้องเอารถขึ้นไปกับคันนี้
ไปยังไงวะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เอาข้ามไปก่อนเอาข้ามไป
ไปนะ
หนึ่งสอง
โอ้โห
ไปยังไงวะ
โอ้ย ไปได้
ไปยังไง
ไปได้
ไปยังไงเนี่ย
อย่า
ไปไม่ได้หรอก
อ่ะโบออกมา
ทำอะไร
ถอดล้อดิ
ถอดล้อก็ต้องเอารถลงอะดิ
ไป
เอามาให้ผม100เอามาให้ผมบาทเดียวพอ
ไม่เอาไปเอาไป ไปได้
ไปยังไง อย่าคนเสียรถ
ไปบอกว่าไปได้เยี่ยม
เนี่ย ถอดคานเลย
เยี่ยมเยี่ยมมาดึงน้องล้อฝั่งนู้นหน่อยจะถึงจะออกแล้วเปิดบอกไป
ลำบากอีก
เออ
เอานะสามสอง
เอออ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เมื่อ
ถอยออกมานิดหนึ่ง
ที่ผายฉายแล้วที่นี่
ดูทุกคนน้องๆ
เออ
ดู
โอ้ไอ้เหี้ยหนัก
ยก
เออ
ระวังหนีบนิ้วหนีบแขน
พ้นแล้ว เฮ้
คุณต้องยอมเสีย100ให้เขาอ่ะเพราะความดันทุรัง
ย เฮ้ยไปได้
ความจะเอา100
เออ
เบิร์ดคำสิว้าว
ได้
สรุปคนมันจะเอาไปอ่ะ
เออคนดันทุรังอ่ะ
คนมันดันทุลัง
เออ นี่มันไม่มีมันไม่ได้เรียกว่าเวฟแล้วนะ
เวนฮอนด้าเวนจริงๆที่เกิดเป็นรถของมันเนี่ย
เวรจริงๆที่เกิดเป็นรถของมันเนี่ย
ไม่เหลืออะไรที่ถูกใจเธอเอาใจก็ทำให้เธอรำคาญ
ไปดูข้างนอกเนี่ยมุมโคตรสวยเลยมันทุกวิบากไปโคตรเท่เลยของบอก
สวยคนเดียวอะ
แล้วรถเราก็ขึ้นได้ป่ะทุกคนสุดยอดปะล่ะเดี๋ยวเราไปขี่เล่นกัน
ท่อก็สั่นท่อก็จะพัง
ไปทุกคนวิบากพี่ก็ขึ้นมาอยู่บนคาริเบียนแล้วเดี๋ยวเราไปขี่รถเที่ยวที่เขาปลาแปบกันครับไม่รู้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาแถวๆนั้นน่ะจะเป็นไงคนแถวนั้นคงไม่เคยขึ้นหรอกเราต้องเอารถเราไปพี่อย่าขึ้นวันนี้เดินทางกันเลยดีกว่าครับผม
2 hours later.
ดูดิวิบากเรานิ่งเลย หรือว่าเราจะต้องทำที่ไว้ติดวิบากข้างหลังรถนั่นแหละ คุณว่าไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เลอะเทอะ
ไม่พูดไม่จา
กำลังคิดอยู่
แล้วเจอไหนเท่ตาย
ถ้าอย่างนั้นทำรถลากเลย
เออว่ะเฮ้ยทำไมเมียเราฉลาดเงี้ย โอเคเดี๋ยวไปดูหน้างานแล้วกันว่า
เนี่ย
ไปถึงนู่นได้ลงขี่ในไร่อ่ะจะมันขนาดไหนเดี๋ยวเราลุยป่ามันกันไปเลยลุยป่ามันลุยป่าข้าวโพด
คนสวนเขาจะว่าเอานะ
เขาไม่รู้หรอกเรามาแล้วเราก็กลับเราใส่รถมาอย่างนี้เขาไม่รู้หรอกว่าเราเข็นรถวิบากมา ไปเดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยจ้ะ
2 hours later.
ไป เอารถลงกันดีกว่าครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราถึงพื้นที่แล้วเดี๋ยวเราเอารถลงแล้วขี่วนรอบๆไร่ดีกว่าดูว่าบรรยากาศจะเป็นไง มาถึงไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวต้องลากคนมาช่วยยกลงก่อนเพราะว่ารถมันคันใหญ่เอาลงคนเดียวไม่ได้แน่มาเร็ว
ทำอะไรอีกอะ
เอาตังค์100มาจ่ายกูก่อนดีกว่า
จ่ายได้นะแต่เอาคืนนะ
ทำไมอ่ะ
ให้ช่วยยกปะเนี่ย
ช่วย
ค่ายก100
มึงบ้าปะเนี่ย
หายกัน
เดี๋ยว
โอเค100ค่ายกก็หายกันพอดี
สรุปแล้วกูได้ตังค์ไหมเนี่ย
ก็ได้ไง100อ่ะ 500 อ่ะค่ายก500แค่นั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวทอน
จบ
มันยังงงง ถามลุงแล้วลุงก็ไม่รู้
ไม่เปิดโอกาสให้กูคิดด้วยสรุปแล้วกูได้กำไรใช่ป่ะได้100แล้วใช่ป่ะเออได้มา100แล้วเอารถลงก่อน มา โอ้ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวยกโค้งหน้าออกมาแป๊บนึง ไป แล้วพาไปก่อนพาไปก่อนนานแล้ว โอเค เอาลงมา ค้างไว้ใส่ล้อก่อนเดี๋ยว
ตั้งไว้อยู่ตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย
โอ้ยเหนื่อย อ่ะ
ใส่แก๊สลงไปก่อนหน่อยหนึ่งสิ ใส่ฝั่งนู้น
เอามาแล้ว แป๊บนึงดู
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
อ่ะเนี่ย
แม่งประกอบเป็นจักรยานเลยเหี้ยมอไซค์เนี่ย
โอ้ย เดี๋ยว มา เดี๋ยว เฮ้ยเออว่ะมันเหมือนรถวิบากจริงว่ะมันมาแล้วมันมาอย่างเงี้ยมันเป็นชิ้นอ่ะเอาไป
พี่ชาติ
ฮะ โอ้ย
พี่เนี่ยร้องทำไม
เอามา
เจ๊เจ๊ยกล้องอ่ะ
โดดีดงเลยดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลง
โอ้ย
ต้องขี่แบบนี้เหรอ
ไอ้เหี้ยหมดแล้วรถกู
ก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยว โอ้ถลอกนิดหน่อยไม่เป็นไร
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยขี่มันอยู่นะ
มัน มีคนคว่ำอยู่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่งเขย่าสมองปวดเลย
แม่งเขย่าสมองปวดเลย
เป็นไร เป็นไร
แม่งเขย่าสมองปวดเลย
เขย่ากูปวดหัวเลย
เออเขย่าปวดหัวเลยอ่ะ
ทำทำไมเนี่ยพี่กูถามจริง
โอเค
ฮะ
ทำทำไม
เมื่อไหร่เมียซื้อวิบากจริงให้วะ
ไม่ซื้อ
ลองขี่ซ้อนสอง
ไม่ ยังไม่ทันไปไหนเลย
เดี๋ยวไอ้กูขึ้นก่อนเนี่ย
ผ่านลง เอา25ไอโถ
お前はもう死んでいる。何？
ไม่
แตกเลย
แตก
ตายเลย
พี่ลงทำไมอ่ะ
ฮะ
พี่ลงทำไม
เขาไม่ลงว่าคู่เนี่ย
แล้วดูมันไม่ได้อยู่สภาพเดิมแล้วมัน
ช่างมันไปต่อ
ก็พังละ
เออ
งานดีไอสัตว์พังหมดเลย
จะได้เลิกซ่า
เอาไปมาขี่ยากนะ
ฮะ
เฮ้ยมันโดดดีนะ
โดดจุกอ่ะ
ปล่อยให้ไหล ไป
เอาวิบากมาเมืองกาญไม่เสียเที่ยวครับได้ปลาไปกินตัวนึง
ต้มยำเย็นนี้
วันนี้น่าจะพอแค่นี้แหละเพราะว่า
ใส่ถุงให้หน่อย
ไม่เอาแล้ววิบากเดี๋ยวกลับไปทำเป็นรถเดิมแล้ว ไปชงไปท้ายแตกที่ผายมาแล้ว
ไม่ต้องทำเขาไม่เอาแล้ว
ฮะ
ไม่ทำ
ไม่เขาก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเอา
เขาไม่เอา
กลับไปทำเป็นรถจัดตลาดเหมือนเดิมดีกว่า
แบบนี้ไปเลยเขาไม่เอาแล้ว ทำไปเลยจะได้ไม่ต้องเอาแล้ววิบากอะทำคันนี้ไปเลย
เฮ้ยคลิปนี้ไม่มีอะไรพังเลย
ไม่มีเลยมีอะไรพังที่ไหน
แตก
มีอะไรพัง ไม่มีอะไรพังซะหน่อย
เฮ้ย ดูไอ้เหี้ยอะไรๆก็พังอยู่ได้นะครับ
เบิกห้างมาใหม่โถ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Chuchat Crazy Car ผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่า EP หน้าพี่จะทำอะไรต่อแต่ครั้งนี้ EP หน้าอาจจะเป็น EP ประกอบกับแต่ไม่รู้ว่าจะประกอบได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปลองดูกันว่าน็อตมันจะครบหรือเปล่าอย่าลืมครับน้ำยา Crazy Car ไปสั่งได้ในเพจ Crazy Car วันนี้ลาไปก่อนครับลากันที่เขาปลาแปบณสนามมอเตอร์คอร์สลาวันนี้ไปกันครับบ๊ายบายวันนี้ครับอย่าลืมครับ Crazy Car ไปสั่งได้ในเพจ Crazy Car
ติ๊กก๊อต
เหนื่อยมากเลยครับผม บาย